สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน เก้า วันนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ สามไม้เท้า หกเหรียญนะคะ อัศวินไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ Ace of Pentacles Hermit Hangman Star แล้วก็เก้าดาบนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศปิดท้ายอีกหนึ่งใบ Reflection ถือว่านะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะทำอะไรก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะอาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญนะคะที่คุณได้กระทำมาที่จะหนุนนำนะทำให้คุณนะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะมีความก้าวหน้าในสิ่งที่ทำนะคะหากคุณนะกระทำความดีคิดดีทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยช่วยเหลือนะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตศัตรูหมู่มารคนที่จ้องจะทำร้ายเราเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะเขาก็จะแพ้ภัยไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแต่ถ้าใครทำไม่ดีกับเราอ่ะเราก็ไม่ต้องไปตอบโต้นะไม่ต้องไปสาปแช่งเขานะอย่าไป จองเวรจองกรรมต่อกันเลยนะคะการอโหสิกรรมให้กันนะการให้อภัยกันนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะอาจจะทำให้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายนะกลับกลายมาดีขึ้นได้นะก็ไพ่นะสื่อว่านะมันก็มีทั้งคนที่รักเราไม่ชอบเรานะคะนะใครรักเราดีกับเราเราก็ต้องดูแลเขาคนนั้นให้ดีแต่ถ้าใครที่คิดไม่ดีกับเรานะเราก็อย่าไป ตอบโต้อะไรเขานะยิ่งไปตอบโต้อาจจะเข้าทางเขาก็ได้นะคะเราก็อาจจะระมัดระวังตัวนะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีไว้นะอย่าไปทำไม่ดีตอบแทนกลับไปเดี๋ยวมันอาจจะยิ่งเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมนะกันมากไปอีกนะคะนะก็อโหสิกรรมนะให้เขานะแผ่เมตตาให้เขาไปเลยก็ได้นะคะนะก็จะทำให้นะชีวิตของเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นก็ขอให้นะกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีอย่างน้อยๆนะคะเวลาที่เราเจอปัญหานะหรือชีวิต ตกต่ำนะคะนะมีความทุกข์อะไรนะความดีเกาะแห่งความดีนี่แหละที่จะ ช่วยนะทำให้เราผ่านพ้นนะคะความยากลำบากต่างๆของชีวิตไปได้นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็นะเป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้านะก้าวกระโดดที่ดีมากๆนะคะยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะทำงานสำเร็จนะปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ได้รับโอกาสดีๆเรื่องงานที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นนะคะยิ่งถ้าใครทำงานอิสระนะเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะได้รับโอกาสดีๆในการแสดงผลงานนะผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับแล้วก็จะนำมาซึ่งนะคะอาจจะเป็นเมกะโปรเจกต์ได้ทำงานใหญ่ที่มันจะยิ่งสร้างชื่อเสียงแล้วก็จะนำมาซึ่ง ค่าตอบแทนที่งดงามดีมากๆเลยทีเดียวนะคะหรือจะโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะเดินทางไปทำงานไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะก็จะ เกิดความสำเร็จนะคะมีความ เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะยิ่งถ้าเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเกิดเป็น ความก้าวหน้านะมีการได้ขยับขยายเพิ่มสาขาเพิ่มกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้นหรืออาจจะมีหุ้นส่วนที่จะเข้ามาช่วย support นะช่วยเรื่องของการบริหารหรือเรื่องของการ support เรื่องเงินก็ได้นะคะนะก็ถือว่าดวงของคุณมันจะมีการได้ขยับขยายนะเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะนำเข้าส่งออกนะคะติดต่อกับการค้าการขายต่างประเทศก็โดดเด่นดีมากๆหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะธุรกิจที่พักโรงแรม บังกะโลหรือเป็นที่พักต่างๆก็จะ ดีนะแล้วก็โดดเด่นสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคนที่เขายากลำบากนะอาจจะช่วยเหลือด้วยการให้โอกาสเหมือนที่เราได้รับนะโอกาสดีๆจากคนอื่นแล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่ลำบากกว่าเรานะคะนะให้โอกาสให้กำลังใจหรือให้ความรู้ก็ได้นะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเขาเรื่องเงินเสมอไปนะคะนะหรือการจะช่วยเหลือใครก็ตามนะถ้า อขอให้ช่วยเหลือเท่าที่เราไหวนะอย่าช่วยเหลือใครเกินตัวเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะนะก็การช่วยเหลือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ประมาณนะกำลังความสามารถของเราด้วยนะคะอ่าแล้วก็มีนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะหากคุณเริ่มต้นนะทำงานที่ใหม่ทำธุรกิจกิจการใหม่นะก็จะเกิดเป็นความสำเร็จที่ดีมากๆแต่มันอาจจะต้องมีการวางแผนมีการเรียนรู้และก็มีความอดทนด้วยนะคะนะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นวันสองวันนะจะให้สำเร็จเลยนะสำเร็จในเร็ววันก็คงจะไม่ได้นะคะก็ค่อยๆนะเรียนรู้พัฒนาเติบโตมันก็จะดีนะขึ้นเรื่อยๆก็เป็นดวงชะตาที่นะถือว่าขาขึ้นนะคะยิ่งทำอะไรนะยิ่งลงมือทำอะไรก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่ดีมันจะดีแบบเหนือความคาดหมายเหนือจินตนาการกันเลยนะคะบางทีความสำเร็จมันก็เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะสิ่งที่เราทำได้ก็คือการปรับตัวนะให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายเลยทีเดียวโอกาสที่จะเข้ามานะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะโอกาสในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะมีโชคมีลาภจากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงนะคะจากหยาดเหงื่อนะแรงกายของเราเองแม้มันอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นนะแต่มันจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะมีโอกาสได้ครอบครองของมีค่าของล้ำค่านะคะเนี่ยมีโอกาสได้คว้าเงินก้อนโตที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนะหรือโชคลาภนะจากทางอื่นที่จะเข้ามาแบบรัวๆเลยก็ได้นะคะถือว่านะดวงการเงินขาขึ้นเลยทีเดียวก็นะขอให้เร่งกอบโกยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะคะเป็นราศีที่จะสมหวังเรื่องเงินนะหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะนะเป็นช่วงที่จะรับทรัพย์รับโชคกันอย่างต่อเนื่องนะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวอ่าก็นะคะยังไงก็วางแผนนะการเงินให้ดีๆด้วยนะถ้าเรา ใช้จ่ายเงินเกินตัวนะอาจจะหมดได้นะคะนะก็ระมัดระวังด้วยมาวางแผนการเงินให้ดีนะใช้จ่ายให้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะมันก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของเราดีตลอดปีแล้วก็ดีตลอดไปด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีการนะเรียนรู้นะคะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมก็ได้นะคุณอาจจะไปเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆนะคะเพิ่มเข้ามานะเพื่อมา support กับการทำงานหรือการทำธุรกิจของคุณก็ได้หรืออาจจะมีคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ที่จะเข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะนะบางทีเราเจอปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราไม่สามารถที่จะหาวิธีแก้ไขได้แต่เหมือนมี ผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะนะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราก็จะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะมีที่ปรึกษาดีมีครูบาอาจารย์ที่ดีก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยปกป้องดูแลคุ้มครองคุณอยู่ก็ได้นะก็ขอให้นะคะเวลาที่เราทำบุญนะนอกจากจะทำบุญให้กับ ญาติพี่น้องที่ลาลับไปแล้วนะคะนะทำบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะเราก็ต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เคยสอนเราหรือที่เรานับถือด้วยก็จะยิ่งนะเป็นผลดีกับตัวเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนนะคะอาจจะ ทำงานทางด้านการบันเทิงเป็นดารานักแสดงเป็น อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่ต้องพบปะผู้คนมากมายนะคุณก็จะมีชื่อเสียงมีผลงานที่ได้รับการยอมรับก็จะมีงานมีเงินเข้ามาเยอะขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่านะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการวางตัวนะเรื่องของคำพูดคำเจรจาของเรานะหลายคนมันก็อาจจะหลากหลายความคิดเวลาเราทำอะไรไปหรือพูดอะไรไปอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่เราก็หวังดีแหละแต่บางคนอาจจะตีความหมายคำพูดหรือการกระทำของเราในทางที่ ไม่ดีก็ได้นะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะคะนะแต่โดยรวมแล้วนะเรื่องของ งานทางด้านการบันเทิงต่างๆก็จะโดดเด่นดีมากๆเลยทีเดียวนะคะหรือชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะบางทีเราทำอาชีพนี้อยู่นะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เราหักเหไปทำอีกอาชีพหนึ่งที่มันจะดีขึ้นนะที่มันจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้นะคะนะก็ถือว่าคุณจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีนะโอกาสดีๆนะความก้าวหน้าความสำเร็จที่มันจะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายนะเกินที่เราจะ คาดหวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีแบบน่าเหลือเชื่ออาจจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องดีๆที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ทำมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่สำหรับใครนะที่อาจจะมีความทุกข์นะคะเนี่ยชีวิตเจอกำลังเจอเรื่องแย่ๆอยู่นะคะคือไพ่สื่อว่านะชีวิตเรามันก็ไม่ได้แย่ในทุกๆวันนะคะวันนี้แย่นะพรุ่งนี้มันก็จะดีขึ้นได้นะมันก็มีดีมีแย่สลับกันไปก็ต้องพยายาม สู้ๆให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะจงเชื่อเลยว่านะสิ่งที่คุณเจออยู่เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะเราก็อย่าไปเครียดอย่าไป กดดันหรือไปจดจ่อนะกับอะไรที่มันทำให้เราทุกข์ใจ อะไรที่มันเป็นเรื่อง toxic หรือคนไม่ดีอะไรต่างๆนะคะ คือพยายาม หลุดพ้นหรือไปจากสิ่งนั้นให้ได้นะเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตนะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือเราต้องมีความสุขในทุกๆวันนะคะนะคนเรา ทุกวันนี้นะต้องมีความสุขไม่ใช่จะมีความทุกข์นะคะนะถ้ามีความทุกข์มันก็อาจจะ บั่นทอนกำลังใจของเราได้ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกก็คือบางปัญหานะบางเรื่องราว เราก็ต้องพยายามเข้าใจนะกับสิ่งนั้นนะคะบางทีมันเราไม่สามารถจะไป control หรือไป บังคับนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ คืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเข้าใจการการปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็การปล่อยวางนั่นแหละนะคะ ที่จะทำให้เรานะสามารถที่จะใช้ชีวิตนะบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะนะอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตก็ปล่อยผ่านไปนะพยายามรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา มันก็จะเป็นพลังงานด้านดีกับชีวิตของเราได้ดีมากกว่านะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่ออีกหนึ่งอย่างนะคะ การที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะก็ขอให้คิดแล้วก็พิจารณาให้ดีๆนะคะ วางแผนให้ดีนะ ถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็อย่าเพิ่งทำก็ได้นะ ลองศึกษาข้อมูลนะ เรียนรู้กับสิ่งนั้นอีกนิดนึงก็ได้นะคะนะ ก็จะทำให้นะเราทำงานหรือทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น หรืออย่างน้อยๆ มันก็จะมีปัญหาน้อยลงก็ได้นะคะนะ แต่ก็ใครแนะนำเราใครให้คำ ให้ความรู้อะไรกับเรานะบางทีเราก็ต้องรับฟังบ้างนะคะนะต้องลดความเป็นตัวเองลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างมันก็จะทำให้เราได้ เรียนรู้สิ่งดีๆนะคะก็จะสามารถนำไปปรับใช้นะทำให้ชีวิตได้เจอความสำเร็จแล้วก็เจอความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีใครทำใครได้อย่างน้อยๆนะคะมันก็จะช่วยให้เรามีสติมีสมาธิกับสิ่งที่ทำหรือถ้าใครไม่ถนัดแนวนี้ก็อาจจะเป็นการไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบก็ได้นะคะนะไปเล่นกีฬาฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์นะได้หมดเลยสิ่งที่มันจะทำให้เราสร้างสมาธิมันก็มีหลากหลายรูปแบบก็เลือกในสิ่งที่คุณคุณชอบนะคะมันก็จะทำให้เรามีสติกับตัวเองมากขึ้นเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในทุกๆเหตุการณ์นั่นเองนะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีธนูก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกานดาพยากรณ์นะอาจารย์ก็ขอนะคะนะกดติดตามช่องอาจารย์กันดาการดาพยากรณ์นะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะใครกดติดตามแล้วนะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปนะคะขอให้สิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้จงบังเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ